บทที่สิบสี่ Leçon quatorze ในบทนี้เราจะมาเรียนคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ หรือที่เรียกว่า
Les adjectifs possessifs.
คำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของสำหรับประธาน
Je, tu, il, elle.
เราจะมาดูสำหรับประธานสี่ตัวนี้ก่อนนะคะ นักเรียนลองฟังคุณจองอ่านคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของสำหรับประธานแต่ละตัวเลยค่ะ
Je, mon, ma, mes.
ของฉัน
Tu, ton, ta, tes.
ของเธอ
Il, elle. Son, sa, ses.
ของเขา ของหล่อน ของมัน นักเรียนคะ การใช้คำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของสำหรับประธาน je tu il elle สำหรับประธาน je นะคะ มีคำคุณศัพท์ด้วยกันสามตัวก็คือ mon ma mes นะคะ mon นั้นจะใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์เพศชาย หรือคำนามเอกพจน์เพศหญิงที่ขึ้นต้นด้วยสระหรืออาชมูเอสำหรับ ma ใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์เพศหญิง แล้ว mes นะคะนำหน้าคำนามพหูพจน์ทั้งสองเพศ Tu จะมี ton ta tes นะคะ ton นั้นนะคะ ใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์เพศชาย คำนามเอกพจน์เพศหญิง ขึ้นต้นด้วยสระหรืออาชมูเอ ส่วน ta นะคะนำหน้าคำนามเอกพจน์เพศหญิงค่ะ และ tes นะคะนำหน้าคำนามพหูพจน์ทั้งสองเพศค่ะ สำหรับประธาน il กับ elle นะคะ มีคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกันคือ son sa ses สำหรับ son นั้นนะคะ ใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์เพศชาย คำนามเอกพจน์เพศหญิง ขึ้นต้นด้วยสระหรืออาชมูเอ sa นะคะ นำหน้าคำนามเอกพจน์เพศหญิง ses ses ใช้นำหน้าคำนามพหูพจน์ทั้งสองเพศค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ
Mon stylo.
คำนี้เป็นเพศชายเอกพจน์นะคะ แปลว่าปากกา
Ton horloge.
คำนี้เป็นเพศหญิงเอกพจน์ ขึ้นต้นด้วยอาชมูเอค่ะ แปลว่านาฬิกา ตั้งเรือนใหญ่
Son ami.
อันนี้แปลว่าเพื่อนผู้หญิงนะคะ เป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยสระ
Ma montre.
แปลว่านาฬิกาข้อมือนะคะเป็นเพศหญิงเอกพจน์ค่ะ
Ta gomme.
แปลว่ายางลบนะคะเป็นเพศหญิงเอกพจน์
Sa sœur.
แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวนะคะเป็นเพศหญิงเอกพจน์
Mes livres.
อันนี้เป็นเพศชายพหูพจน์ค่ะแปลว่าหนังสือหลายเล่ม
Tes chaussures.
อันนี้เป็นเพศหญิงพหูพจน์นะคะแปลว่ารองเท้านะคะ
Ses cahiers.
อันนี้เป็นเพศชายพหูพจน์นะคะแปลว่าสมุด ต่อไปคุณจองจะมาอ่านบทสนทนาให้เราฟังค่ะ
Les chaussures sont à qui?
รองเท้าคู่นี้เป็นของใครกัน
Les chaussures sont à Hélène. Elles sont à Hélène.
รองเท้าคู่นี้เป็นของเอเลน
Ce sont ses chaussures.
นี่คือรองเท้าของหล่อน
Le stylo est à qui?
ปากกาด้ามนี้เป็นของใคร
Le stylo est à Paul. Il est à Paul.
ปากกาด้ามนี้เป็นของปอล
C'est son stylo.
นี่คือปากกาของเขา นี้